แป๊บหนึ่ง
เอ้าก็ถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับกัปตันบีมอีกแล้ว วันนี้เรามาพูดถึงอะไรกัน ก็คือจะบอกว่าวันนี้อ่ะเป็นวันประกาศคะแนนกสพทนั่นเองครับ อันนี้อยู่ที่ผมอยู่ห้องของผมนั่นเองตอนนี้เป็นช่วงเวลา 10 โมงนั่นเอง จากที่เมื่อวานนี้ก็คือ ผมเนี่ยคุยกับเพื่อนอย่างดีเลยว่าเฮ้ยหรือว่าเมื่อวานเนี้ยตอนเที่ยงคืนอ่ะเผื่อเขาจะออกกสพทเว้ยผมก็เลยตื่นมาตีหนึ่งเว้ยก็คือยังไม่ออกก็คือแกงแบบแกงเหมือนกันตอนแรกเห็นคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยมันอาจจะออกก็ได้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะออกกันกี่โมงนะ ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วเอ่ยบ่ายโมงแล้วนะฮะถามว่าตอนนี้กัปตันบีมทำอะไรอยู่ แย่เล่นเกมอยู่ครับ <laughs> ก็รอวนไปนะก็ กังวลกสพทวันนี้จะออกเมื่อไหร่ รอคอยกันต่อไปฮะ ระหว่างรอคะแนนนะครับไม่รู้จะทำอะไรดีก็ ยัดของกินเข้าปากกันเลยทีเดียวนะฮะ นั่งรอคะแนนนั่งฟังเพลงว่าไปนะฮะตอนนี้ก็ปาไป 4:21 แล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววนะฮะเดาว่าวันนี้น่าจะออกค่ำๆเลย ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นนะครับ เมื่อกี้กะจะ ออกไปวิ่งละ ก็คือเพื่อนโทรมาบอกนะว่า คะแนนออกแล้วโอ้โห อันนี้ก็ ล่มไปแล้วเรียบร้อยนะ ลองกดดูอีกทีนะรอ ผมเข้ามาหน้านี้แล้ว กดปุ่มนี้ก็คือขึ้นแล้ว มาแล้ว ก็คือ ถามความรู้สึกคะแนนก็เว็บแรกเป็นที่น่าพอใจ เลยครับ ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นแต่ก็ ไม่ได้แย่ครับผม ก็ เชาได้ 51.11 ครับผม ก็เกินครึ่งมาอยู่ ฉบับ2แปลกใจจริยธรรมได้ 56 ครับ ก็คือมาถึงจุดที่ผมได้จริยธรรมมากกว่าชาวแล้วนะฮะเป็นคนมีคุณธรรมแฮ่ <laughs> แล้วก็ ชุดที่3เชื่อมโยงก็ ได้เต็มครับได้100นั่นเอง ก็คะแนนรวมเต็มแล้วเนี่ย300เนี่ยได้ 207.11 นั่นเองครับผม ความรู้สึกก็คือเป็นที่น่าพอใจครับ ตอนนี้ก็คือหายตื่นเต้นแล้วก็คือแบบตอนแรกลุ้นหนุกกลัวมากเลยว่าจริยะจะได้น้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบเฮ้ยได้56เลยเว้ย ก็ ขอบคุณมากครับจบไปแล้วครับสำหรับเปิดคะแนนกสพทนั่นเองครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมไป Subscribe ช่อง YouTube เด็ก-D เรียลลิตี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากสอบถามผมเกี่ยวกับเรื่องเรียนต่างๆสามารถสอบถามผมได้ที่ IGDIBA5RY ครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 5:29 ซึ่งเพื่อนเราไลน์มาบอกเลยว่ามันออกแล้วนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้ดูเลยเพราะเมื่อกี้คือต้มอูด้งอยู่แล้วก็รู้สึกว่าถ้าจะเปิดก่อนกินอูด้งเดี๋ยวมันจะไม่ได้เราก็เลย แขนแดน โอเคทุกคนตอนนี้เรากินอูด้งเสร็จแล้วซึ่งทุกคนเขาเปิดกันได้หมดแล้วแต่ว่าเราอะอยากกินอูด้งก่อนเพื่อความศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างงี้นิดหน่อยแต่ว่าเห็นเพื่อนๆลงใน IG กันแล้วแล้วก็แบบดูใน Twitter แล้วว่าแบบเขาเหมือนเขาบอกว่ามันลงแต่ว่าคะแนนสูงสุดมันสูงขึ้น นี่ก็เลยแบบว่าไม่ไหวแล้วตุ้มๆต่อมๆมาก โอเคเราจะมารีเวฟกันนะ ร้อนเหมือนกันทุกคน มันค้างอ่ะมันยังแบบ หมุนติ้ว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 อยู่เลย มันไม่ขึ้น โอ้ย ไม่ไหวทุกคน เว็บมันไม่โหลดสักทีมันตื่นเต้นอ่ะขนาดนี้เราจะนั่งดู Twitter ไปเรื่อยๆทุกคน โอ้ยทุกคนตื่นเต้นมากเลยอ่ะ มันไม่ไหวแล้ว ไม่ไปนะเดี๋ยวเราค่อยมาอัดกันอีกทีตอนที่มันใกล้มาแล้วกันนะ มันไม่มาสักทีมันโมโห ทุกคนคือตอนนี้หน้าเว็บกลับมาแล้วแล้วเราก็เห็นไอ้ฉบับที่5แล้วเราก็กดเข้าไปแล้วแต่ว่ามันยังโหลดอยู่ นะคะเราดูกันต่อไป โอ้ยไม่ไหวแล้ว คือเราไปดู Twitter แล้วเราเห็นตั้งทีม40คำตอบอะมีตั้งแต่100จนถึง 92.5 เลยเราก็เลยรู้สึกแบบ โอ้ย ตอนนี้เทรนด์กสพทใน Twitter นะคะอยู่อันดับ3แล้วทุกคนนี่ ถ่ายทวิตรอเพราะว่าเว็บมันไม่มาสักที โอ้ย เหมือนตอนนี้ท้องแบบปั่นปวดไปหมดแล้วอะ ยังหมุนอยู่อีกแล้วหมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้วอ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 6:09 น.ก็ไม่มีอะไรขยับเลยแม้แต่นิดเดียว เว็บก็ยังอยู่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้เพิ่มเติมก็คือมาอยู่ขับเฮากับเพื่อนๆแต่ว่าเซตห้องเป็น private เพราะว่านั่งบ่นกันใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใครแล้วก็กินน้ำมนต์ไปด้วย ทุกคนวันนี้จะไปไหนหรือเปล่าไม่รู้คือพอ server is unavailable แล้วมันก็ขึ้นให้ใส่รหัสใส่รหัสเสร็จแล้วมันก็เด้งกลับไปที่เดิมเว้ย แกฉันใจเต้นแบบตึกๆๆๆๆเลยอะ The server is unavailable ออกไปให้หมดเลยนะ หรือควรไปนอนวะแล้วตื่นมาอีกที ค่อยเปิด วันนี้คืออุปกรณ์ของเราในการดูคะแนน คือถ่ายวิดีโอมาตั้งแต่ฟ้าสว่างจนฟ้ามืดอะจะมืดแล้วอะเหมือนเดิม เก่งมาก โอ๊ย แกเปิดได้แล้วดีใจด้วย โอ๊ยมันเข้าไม่ได้โว้ย เอาเขาต้องถ่ายคลิปไง คือทุกคนตอนนี้เพื่อนในคลับเฮาส์เราเปิดได้หมดแล้วแต่เรายังเปิดไม่ได้ฟ้ามืดแล้วแสงหมดแล้วไปเปิดไฟก่อน เปิดดูจนแสงหมดแล้วทุกคนสาธุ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 โอ้ย ชาตินี้จะเข้าได้ไหมครับคุณพี่ครับ เฮ้ยมันมาแล้ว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  ยังมันแบบมันขึ้นแบบขึ้นหน้าเขียวให้ก่อนรอกำลังโหลดอยู่ โอ้ย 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 server unavailable ไปอีกแล้ว โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะเปิดแบบ10 ล้านแถบแล้วทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้มันที่มันมีปัญหาคือเราเข้าหน้าเว็บได้แต่ว่า กดไปแล้วมันยัง error อยู่เดี๋ยวกดเปิดให้ดูนะ เชื่อป่ะอันนี้คือของเรานะ แล้วเราก็กดบรึ้ง แล้วมันก็ ค้างไปเลย เนี่ยแล้วก็แบบเราเปิดไม่รู้กี่แถบทุกคนมันก็ขึ้น error หมดเลยอะ ฮัลโหลทุกคนบอกแล้วเมื่อกี้สติแตกมากคือนั่งอยู่ดีๆแล้วมันก็ฟีดขึ้นมาเลยเว้ยโอเคเราจะเปิดคะแนนให้เราให้ดูทีละอันนะ โอเคปึ้งเดี๋ยวเราแปะวันนี้โอเคแปะวันนี้นะ อันฉบับแรกคือเชาได้ 57.7778 แล้วก็ฉบับที่2จริยธรรมได้ 48 แล้วก็ฉบับที่3เชื่อมโยง ได้100เต็มค่ะเย้ โอ้ย เหนื่อยมากคือเรารอมา ตั้งแต่6 โมงตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่ม ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงแล้วก็จู่ๆมันก็เด้งฟึบขึ้นมาเลยแล้วก็ตกใจมากคะแนนรวมเต็ม300ได้ 200.77778 นะคะก็สำหรับเราถือว่า พอใจไหมถามว่า พอใจแล้วก็มีเสียใจปนไปด้วยคือส่วนตอนแรกเราตั้งใจว่าชาวเราแบบอยากได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยแต่แค่นี้ก็คือดีใจมากๆแล้วไม่เป็นไรแบบโอเคมากๆแล้วก็เราภาวนามาทั้งวันเลยว่าแบบขอแค่เกิน20อะไรเงี้ยมันก็โอเคมากๆแล้วแบบ รู้สึกว่า ถ้าได้น้อยกว่า20มันคง ไม่มีทางที่จะแบบได้รามาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบ รู้สึกว่าแบบได้เท่านี้ก็ดีใจมากๆแล้ว โอ๊ยร้องไห้ แป๊บนึง โอเค เราจะมาพูดปิดท้ายคลิปหน่อยแล้วกันแป๊บนึงนะขอเวลาตั้งกล้องก่อน โอเคคือ เราอยากจะฝากถึงเพื่อนๆ64ทุกคนนะคะว่า ทุกคนผ่านมาได้มันเก่งมากๆแล้วตอนนี้แบบทุกคนเก่งมากกับการที่ผ่านตรงนี้มาได้แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนรอลุ้นไปด้วยกันนะคะตอนนี้ก็คือดีใจมากจนร้องไห้หมดแล้ว แล้วก็ ฟีลลิ่งหลังเปิดคือโล่งมากๆแบบ รู้สึกว่า ขอบคุณตัวเองที่ เอาตัวเองกลับมาได้จากเก้าวิชาสามัญที่ตอนแรกรู้สึกแบบ คงไม่มีทางที่จะแบบมาถึงตรงนี้ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ เอาตัวเองกลับมาตรงนี้ได้นั่นแหละ อยากฝากถึงรุ่นน้องว่าแบบ แกอย่าหมดหวังแบบอย่าหมดหวังจริงๆนะแบบ ต่อให้เก้าสามัญมันแบบแย่มันรู้สึกไม่โอเคหรืออะไรมันแค่ไหนอะอยากให้สู้จนถึงสุดท้ายเพราะว่าแบบ ถ้าแกสู้จริงๆมันจะออกมาแบบ โอเคมากๆโอ้ย แล้วก็อันอยากขอบคุณทุกๆคนที่ เป็นกำลังใจให้อันมาตลอดเลยแบบ หลายคนที่รีพายมาหาหรือว่าแบบ เพื่อนๆทุกคนที่คอยส่งกำลังใจให้ตลอดเวลาแบบเข้าสอบแต่ละสนามอะไรเงี้ย โอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ออกแล้วอ่ะ ก็นั่นแหละ บ๊ายบายขอบคุณนะคะ